ทำไมธุรกิจใหญ่อย่าง MK ไม่ยอมลงมาสู้ตลาดสงครามบุฟเฟ่กับตี๋น้อยตั้งแต่วันแรกที่ตี๋น้อยเพิ่งเกิดล่ะคะ ไม่ว่าที่ช่วงแรกตี๋น้อยจะเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างไร ขยายสาขามากมายเพียงใด แต่ MK เองก็เลือกที่จะไม่สนใจและหันไปโฟกัสกับการขยายธุรกิจสาขาของอาหารญี่ปุ่นแทน ด้วยข้อจำกัดเงินทุน ลักษณะธุรกิจโมเดล และ brand positioning หรือการวางระดับแบรนด์ที่แตกต่างกันทำให้ MK เลือกตัดสินใจทำแบบนั้นค่ะ เพราะหมุดหมายในการเริ่มต้นทำธุรกิจของ MK นั้น เป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจเพื่อการทานอาหารของครอบครัว เราอาจจะคุ้นชินกับการได้ยินว่ากินอะไรกินอะไรกินอะไรไปกิน MK และทุกคนก็จะมีภาพจำว่าต้องเป็นภาพของการกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว เป็น 3 รุ่นเจเนอเรชันด้วยกัน ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า คุณพ่อคุณแม่ และรุ่นเราที่ไปนั่งกินข้าวในร้าน MK อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา รวมไปถึงภาพบรรยากาศที่มันเป็นบรรยากาศของการกินอย่างค่อยเป็นค่อยไป ใช้เวลาร่วมกันกับคนในครอบครัว ซึ่งบรรยากาศแบบนี้เราจะไม่พบในร้านอย่างเช่นตัวบุฟเฟ่นะคะ เพราะว่าธุรกิจบุฟเฟ่ค่ะ เป็นการเน้นเฉลี่ยค่าหัว จากเดิมที่เรากิน MK เนี่ยอาจจะต้องจ่ายประมาณ 800 บาทต่อหัว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปกินตี๋น้อยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 บาทต่อหัว ในเรื่องของราคาที่ลดลงมาก็จะต้องแลกไปด้วยกับบรรยากาศที่อาจจะมีบรรยากาศของการเสียงดัง มีเรื่องของบทสนทนาของโต๊ะรอบข้างนะคะ รวมไปถึงอาจจะต้องเพิ่มการบริการตัวเอง อย่างเช่นการลุกไปตักน้ำดื่ม หรือว่าการลุกไปตักอาหารเพิ่มเติม ในขณะที่ถ้าเป็นธุรกิจเดิมอย่างเช่น ธุรกิจของการสั่งอาหารแยกอย่าง à la carte ใน MK เนี่ยเขาจะมีพนักงานบริการให้แม้กระทั่งการเติมน้ำจิ้ม หรือว่าเติมน้ำชาอย่างที่เราคุ้นเคยกัน นอกจากนี้ในเรื่องของโครงสร้างต้นทุนราคานะคะ ก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าตัว MK เขาวางคุณภาพของสินค้าไว้สูงมาก ในขณะที่แบรนด์ของสุกี้ตี๋น้อยค่ะ จะเน้นความคุ้มค่ามากกว่า นอกจากนี้ตี๋น้อยค่ะ เขายังเน้นทำรอบเฉลี่ยแล้วอะค่ะ ตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ย ตี๋น้อยสามารถที่จะเปิดรอบให้มีจำนวนโต๊ะมานั่งกินได้ต่อวันเนี่ยมากขึ้นสูงถึง 4-6 รอบต่อวันได้เลย ในขณะที่ตัวธุรกิจ MK เองก็จะมีช่วงระยะเวลาเปิดแค่ประมาณ 8-12 ชั่วโมงเท่านั้น บรรยากาศฐานลูกค้าเดิมของ MK ก็จะเป็นบรรยากาศของครอบครัวเรียบง่าย 3 เจเนอเรชันนะคะ คุณปู่คุณพ่อ แล้วก็เรา ดังนั้นคือการที่จะมาเปลี่ยนผันจากธุรกิจ MK เปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเป็นธุรกิจแบบบุฟเฟ่เนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดความไม่สะดวกสบายกับฐานลูกค้าเก่า ที่อาจจะเริ่มไม่ประทับใจก็ได้ค่ะ ในเรื่องของสถานที่ตั้งและการเข้าถึงลูกค้า จะเห็นได้ว่าตัว MK เอง Business Model ของเขาเน้นการขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นค่าเช่าที่ค่ะ ต้นทุนตรงนี้สูงกว่าแน่นอน ในขณะที่ตัวธุรกิจโมเดลอย่างของตี๋น้อย เขาเลือกตั้งทำเลนอกห้างมากกว่า ก็จะทำให้เขาสามารถที่จะประหยัดต้นทุนตรงนี้ไปได้ค่ะ ด้วยคุณภาพและจุดยืนของแบรนด์ที่แตกต่างกันในอดีต แต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ วันนี้เกิดสงครามสุกี้ที่ MK ลงมาทำธุรกิจบุฟเฟ่สู้กับตี๋น้อย ราคาด้วยหัว 299 บาทกับ 199 บาท จุดจบจะเป็นยังไง อันนี้น่าจะต้องติดตามค่ะ เพราะว่าสงครามราคาเวลาเกิดขึ้นแล้วสุดท้าย ใครกันแน่ที่อยู่ได้อย่างยาวนาน และใครกันแน่ที่จะกินส่วนแบ่งการตลาดได้มากกว่ากัน สุดท้ายแล้วค่ะ ผู้บริโภคได้ประโยชน์เต็มๆ ถ้าเป็นยังไงสำหรับตัวเรื่องของแบรนด์ เราก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะคะ
ถ้าชอบแบบนี้ไว้เดี๋ยววันหลังไข่ตุ๋นจะมาเล่าให้ฟังอีกนะ สวัสดีค่ะ